สวัสดีครับทุกคน และสาระยังมีอยู่ในวันนี้ ผมจะพาทุกคนไปดูของเล่นใหม่ล่าสุดจากทาง S.H.MonsterArts กันนะครับ ซึ่งในตอนนี้นะครับทุกคนผมก็พาทุกคนอยู่กันในเว็บไซต์ของทามาชิกันนั่นเองนะ แล้วก็ต้องบอกอย่างนี้นะครับว่าของเล่นชิ้นใหม่ชิ้นนี้เนี่ยจะไม่ใช่ตัวละครใหม่แต่อย่างใดนะครับ แต่ว่าจะเป็นการที่เขาเนี่ยนำตัวละครที่เขาเคยขายไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับผมนำกลับมาขายใหม่รูปแบบที่เป็นการย้อมสีขายนั่นเอง หรือว่าพูดง่ายๆเลยนะครับก็ย้อมแมวนั่นแหละนะ ซึ่งก็ตัวละครตัวนี้นะครับณปัจจุบันนี้เนี่ยก็จะเป็นครั้งที่ หก กันแล้วนะครับที่เขาได้เอานำออกมาขายในรูปแบบที่เป็นเวอร์ชันอื่นนั่นเองนะครับก็จะเป็นตัวละครอะไรไม่ได้เลยนะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าตัวละครตัวนี้จะเป็นทางด้านของตัวอะไรนะครับผมอ่ะแตนแตนแตนนี่เลยนะครับผมนี่ก็คือเจ้า S H.MonsterArts Godzilla สองพันสิบหก Fourth Form Orthochromatic Version นะครับผมเป็นสินค้าชิ้นใหม่ล่าสุดของทาง S.H.MonsterArts นะครับผมนะก็ชื่อตัวงานนี่จะอ่านยากไปถึงไหนก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าตัวละครตัวนี้เนี่ยผมก็คิดว่ามันก็คงจะเป็นชินก็อตซิลล่าเฉยๆนะครับที่เขาทำออกมาด้วยแบบที่เป็นสีขาวดำนั่นเอง จริงๆแล้วเนี่ยต้องพูดอย่างนี้นะครับว่าก่อนหน้านี้เนี่ยมันเคยมีเป็น Godzilla Mask One สีขาวดำมาแล้วด้วยนะครับแต่ตัวนี้คือผมไม่ได้ทำคลิปไว้นะครับเพราะว่ามันดูแล้วก็ไม่ค่อยมีอะไรนะครับแค่เป็นสีขาวดำเท่านั้นเองเนาะก็ตอนนี้นะครับผมชินก็อตซิลล่าเป็นเวอร์ชันที่ หก แล้วนะครับทุกคนนะอ่ะถ้าเรามาย้อนดูในอดีตนะครับผมก็ชินก็อตซิลล่าเนี่ยก็จะมีตั้งแต่ตัวนี้เลยนะครับผมเป็นตัวเวอร์ชันที่หนึ่งนะครับเมื่อปี สองพันสิบหก ตรงนี้นะครับนี่คือตัวเวอร์ชันแรกนะแล้วก็ตัวนี้เป็นตัวเวอร์ชันที่สองนะครับก็คือตัว Awakening นั่นเองนะครับหรือว่าตัวขี้ม่วงหรือว่าตัวแบบกำลังพ่นลำแสงนะนี่คือตัวที่สอง ตัวที่ สาม จะเป็นตัวนี้นะครับผมเป็นตัวสี Ember หรือว่าสีอัมพันธ์นะครับผมประมาณนี้นะแล้วก็ตัวที่ สี่ จะเป็นทางด้านของตัว Frozen ตัวนี้นะครับนี่คือตัวที่ สี่ แล้วนะครับแล้วก็ตัวที่ห้านะครับก็คือจะเป็นทางด้านของตัวนี้นะครับผม Night Combat Version นะแล้วก็ตัวนี้เนี่ยผมก็ได้รีวิวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมในช่องสามารถไปดูได้เลยนะครับผมนะอ่ะนี่คือตัวที่ห้านะครับผมแล้วก็นี่ครับผมตัวที่หกนะครับผม Orthochromatic Version แล้วครับผมก็เวอร์ชันขาวดำก็แล้วกันนะก็จะมีลักษณะหน้าตาประมาณนี้เลยนะพูดตรงๆนะครับว่าตัวโมเดลเนี่ยก็คงจะเป็นแค่ชินก็อตซิลล่าแหละตัวพื้นฐานนะครับผมโมเดลเนี่ยก็น่าจะเหมือนเดิมทุกประการเลยนะครับเป็น action figure นะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจนะครับว่าถ้าสีจริงๆออกมาแล้วมันจะเป็นยังไงนะครับเพราะว่าเหมือนกับเขาปรับภาพตรงนี้ให้เป็นแบบดำล้วนเลยนะเห็นไหมก็ดูตัวงานนะครับผมเนี่ยก็จะเป็นประมาณนี้ซึ่งผมก็ไม่มั่นใจนะครับว่าทำไมเขาถึงทำอย่างนี้แล้วก็อย่างที่บอกไปนะครับไม่รู้ว่าเป็นวัสดุแบบเป็นเคลียร์ใสหรือเปล่านะครับเห็นไหมก็จะเป็นแบบตัวละครขาวดำแบบนี้นะครับก็ใครที่ชอบแบบเรโทรหรือว่ายุคเก่าๆอะไรอย่างนี้ผมว่าก็น่าจะโอเคนะครับเพราะว่ามันดูแบบคลาสสิกดีอะไรประมาณนี้นะแบบชินก็อตซิลล่าร่างเวอร์ชันสีดำนั่นเองนะครับนี่โหก็ถือว่าดูดีนะครับแต่ว่าสำหรับผมนั้นโดนไหมก็รู้สึกไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะนี่ประมาณนี้เลยนะอ๋อดูนี่โอ้โหรูปนี้เท่นะครับทุกคนหน้าแต่ว่าผมไม่มั่นใจนะครับว่า detail อะไรต่างๆจะเปลี่ยนไปหรือเปล่าแต่ผมคิดว่าเขาคงจะใช้บล็อกเดิมที่เขาเคยทำมาก่อนหน้านี้แหละนะครับก็คือเป็นชินก็อตซิลล่าร่างเก่าๆนั่นเองนะใครที่สนใจนะครับก็ลองไปหาดูหาซื้อกันได้เลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยสนนราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่น หกพันห้าร้อย Yen นะครับหรือว่าถ้าตีเงินไทยก็ประมาณ ห้าถึงหกพัน บาทนะครับแล้วก็จะเปิดรับออเดอร์วันที่ สิบ พฤษภาคมเดือนนี้ แล้วก็จะวางจำหน่ายนะครับผมเดือนพฤศจิกายนปี สองพันยี่สิบสี่ นี้เช่นเดียวกันนะครับก็คือภายในปีนี้เลยนะครับผมนะใครที่อยากได้ก็ลองไปดูลองไป pre-order กันได้เลยนะครับผมสำหรับเจ้าชินก็อตซิลล่าตัวนี้นะครับผม